ดูวิธีการ ทำอาหารใช้เองนะครับ ด้วยสิ่งประดิษฐ์ที่ บ้านๆที่ทำเอง อันนี้ก็จะเห็นหน้าตาก็รู้ว่า มันคือที่บดหมูบดเนื้อนะครับ อันนี้มันเบอร์ สามสิบสอง ซื้อมาในราคาประมาณ พันสองร้อย แล้วก็ผมก็เอามาทำโครงเอง ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ต่อกับมอเตอร์ อันนี้เป็นมอเตอร์ที่มันมีเฟืองทดในตัวแล้ว พอดีผมมีอยู่ ไม่ได้ใช้งาน ก็เลยเอามาใช้นะครับ เครื่องนี้มอเตอร์ตัวนี้ประมาณ เจ็ดพัน ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวต้องลอง ดูอีกทีครับว่าราคาเท่าไหร่ ณ ปัจจุบัน ผมซื้อมานานแล้ว ก็ดูกันนะครับ นี่เป็นวิธีการ พอได้ เม็ดออกมาแล้วจากเดิมผมไม่ได้ มีตัวเกลี่ย ข้างหน้าตรงนี้นะครับ มันก็จะ ทำให้เส้นยาว เป็นเส้นยาวอย่างเดียว มันเม็ดมันจะไม่ สม่ำเสมอกันนะครับ มันจะไม่เป็นเม็ดพูดง่ายๆ มันจะเป็นเส้นๆ ยาวเฟื้อยออกมาเลย แล้วก็หลังจากที่ผม ติดตั้งตัวนี้เข้าไป มันก็จะคอยเขี่ย ในระดับที่ยาวตามความพอใจ ของเรานะครับ ก็เนี่ยให้เว้นระยะห่าง มีตัวคั่น แล้วก็ยิงด้วยรีเวท หล่นลงมา มันก็จะเป็นทรงนี้นะครับ นี่ มันก็ยังไม่สม่ำเสมอนะ ดูดูเม็ด เม็ดมันจะ ไม่กลม ผมจะทำให้ กลมขึ้นอีกหน่อยได้ด้วยวิธีการอย่างนี้นะครับ นี่ก็คือเอามาใส่ถัง อย่างนี้แล้วก็หมุนอย่างนี้ หมุนอย่างนี้ หมุนไปเรื่อยๆ อันนี้ผมยังไม่ได้ประดิษฐ์นะครับ ยังไม่ประดิษฐ์เครื่องมือ แต่ผมคิดว่าคงไม่ยาก แค่ทำให้กระป๋องเนี้ยมันหมุนไปได้เรื่อยๆ ทำอย่างนี้ อย่างนี้ก็กลมแล้วครับ แล้วใช้เวลาหน่อย สักพักหนึ่ง มาดูกัน นี่ผม หมุนไปได้สักพักหนึ่งแล้วเห็นไหม มันจะออกมนกลมๆมนๆแล้ว ไม่ได้เป็นเหลี่ยมซะทีเดียว ก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะครับ หมุนไปเรื่อยๆ มันก็จะกลมขึ้นเรื่อยๆ ก็หมุนไปอีก อันนี้เดี๋ยว ต่อไปคลิปต่อไปผมอาจจะได้ มารีวิวให้ดูนะครับ ว่าสิ่งประดิษฐ์ที่ผมจะทำให้กระป๋องเนี่ย มันหมุนไปได้เรื่อยๆ เพื่อให้เม็ดมันกลมเนี่ยจะทำยังไง